อ่ะมันจะบอกว่าบ้านพวกกูไม่สบายใจ
ไม่มันก็สบายใจแหละไอ้เหี้ยแต่แบบ
Someone help me man
มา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 
มาทางนี้มาน้องเอ้ยมาแม่งเลยนี่ไงกลับมากลับมาโยเนียโยเนีย
Better Falling
โยเนียเลย
แครอทจูสว่ะเชี่ยแม่งของ
ไอ้เหี้ยขวานี่แม่งโคตรโหดอะไอ้สัส
มาดิวะกูใช้
มี pickaxe วะ
ตอน
มี pickaxe วะมี pickaxe
ไม่มีไม่มีไอ้เฟืองหลบนะเฟือง
ที่มีอะไร
เฮ้ยเป็นไรอะ
ไอ้เฟือง
หลายพระองค์ซะเหลือเกิน
อ้าวตีแม่งดีอ้าวมึงยื้ออ้าว
กูโดน
อ้าวเรียบร้อยกูตายแล้ว
มีคนกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไหนไหน
กูก็เห็นแล้วเหมือนกัน
เราเราเราเยอะบอจืเจ็ด
น็อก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 
ดาวดูสตีแล้วเราวิ่งกลับมาทำไมนะกูพายกลับดีกว่าวะ
เราเอ๋อไง
แมรี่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 เจ็ดดาวดูสตี
ยิงไข่วะเย็ดแม่หาไม่เจอ
Shut up
<laughs> เฮ้ยหน้ากูเอาอีกแล้วกูอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันซ้ำกูแล้วควย
ไปได้ไงวะ
กูอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาทำไมเนี่ยกูยังไม่ได้เล่นเลยไอ้สัตว์
อยู่ไหน
เทรนเนอร์มีเป็นล้านซ้ายมือซ้ายมือ
มึงพูดดิวะมึงพูด
เอาไป
พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
มึงไม่ตอบ
เฮ้ย
ชุบดิ
เฮ้ยชุบอยู่ทางซ้ายชุบอยู่ทาง
ไม่ต้องเถียง
ซ้ายที่ชุบกูอยู่ทางซ้าย
เพื่อนมันก็ขำปกติอะแหละ มันก็มันก็ชินแล้ว มันก็ไม่ได้หรอก
เฮียเอฟพีกูเล่นไปห้าร้อยเฮียเมื่อกี้เฮ้ยเดินเดินไปเหยเฮียมา
เป็นไงล่ะ
ขวาอ๋อทางนี้เหรอแบบกูไม่โหลดไอ้เฮียแบบกูอย่างโล่งเลย
อุ้ยเหี้ยอุ้ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยมันแม่นอยู่มันแม่นอยู่คนนี้แม่นอยู่คนคนคนนี้แม่นคนนี้แม่นคนนี้แม่นเอาการเลย
เอาดิเอาดิกูอาพอวีหัวแตกไอ้เหี้ย
อุ้ยใช้ได้เนี่ย
เอาดิกูซิกแซกซิกแซกอ่ะ
ว้าย
อ่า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 หน้าดำหน้าดำไม่ได้
แบกกูไปแบกกูไป
ไปยังไงวะเอ้ยเส้นวันเส้นวัน
กูแฟดเสือกไปอยู่หลังบังเกอร์ไอ้ควายเอ้ยไอ้แฟดกูไปอยู่หลังบังเกอร์
ข้างล่างกูปาสโมกลงข้างล่างเลยกัน
ตานี้ชนะยังไง
ดูมันยิง
ออกมาดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาให้กูดำกูดำ
กูดำ
วีตาย
กูดำกูด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาย่อมาย่อมา
เฮ้ยถอยหลังรอละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
อ่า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 
โขออินอินอินหน่อย
โอ้โหขอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วหมุนตัวโชว์เลยทีนึงอากี้
อ้าวไอเดี๋ยวมึงกับกูสองคนเหรอ
กูจะตายแล้วเพื่อนกูเลือดไหล
ไอ้มึงมีของป่ะไอ้มีของป่ะไม่งั้นเราตายแน่
ไม่มี
อ่ะเราตายแล้วไอ้เราตายแล้ว
เฮ้ยเชื่อมาในตัวกู
เออเจอจบแล้วกู
เชื่อมาในตัวกู
กูเลือดกูเลือดไหลตายกูเลือดไหลตาย
เลือดไหลเหรอเอาก็เอ้ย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 อ้าวกูยอดทำไมอ้าขาขาขา
เออเออไปเลย
What the fuck
ไม่ได้วะ
ค่อย
เอ้ยมองไม่เห็นเลยเหี้ยดำ
ไหนจ้า
ไปโง่จริงโง่จริงโง่จริง
ทำไมกูได้วะ
ได้
อ่าแล้วกูได้ assist อีกแล้ว assist เท่าไหร่ละห้าแล้วครับ
แล้วไอ้โคกูต่อยออกแล้ว
หลุดเลยเนี่ยหมดเลยเล็กแรกบอลระบุมเฮ้ยมึงถือออฟใช่ปะ
ไม่กลัวเฮียหรอก
ไปเล่นเว้ย
มึงจะวิ่งมึงจะวิ่งนี่เพื่อ
กูซื้อเองก็ได้ป่ะพี่ กูซื้อเองก็ได้ป่ะพี่
ขี้เกียจอะ
เออ
ปืนไปไฟไฟไฟ
ไม่ครับ
จ็อกกี้มีไกมิดคือมิดนั่นเหรอ
มีข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่าง
แล้วแค่นั้นไม่มีใครดูอ่ะหรือว่ามีวะไอ้ปืนดูอยู่
ไม่มีคือคือตอนนี้คือมิดกูดูคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยกูดูบนล่างเนี่ยโอ้โหดูอย่างนั้น
คนละ
ดูมันน่า
ช็อตดีเลย ไปไหนมาแล้วบอก
แคทเข้าแล้ว
โอ้ยเฮียแคท
เฮ้ย
มีอะไรบ้าง
มาไว้เพื่อนๆเบลดบอล
อ้าวจบเลย
อ้าวลืมโปรกอล์ฟไง
ไอ้ไอ้ห่วงไอ้ห่วงคือ
อ้าว
เข้าห่วง
กูอยู่ไหนเนี่ย
ต้องเข้าห่วงใช่ไหมวี
อ่ะเดี๋ยวนะทำไมกูอยู่บนฟ้า
เออกูบินกูบิน
เฮ้ยมันโดดได้สองทีเว้ยมันโดดได้สองที
คุณไม่เข้าใจ
อุ้ย
กดไงวะให้ปืน
อุ้ยเหี้ยเนี่ย trick shot
ต้องกดเล่นบ้างไง
spacebar
อ๋อโอเควะ
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวมึงมึงอยู่ตรงนี้ไม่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 เอาเอาเอาแค่ประมาณสิบก็พอเอาโดด
ใจ
โอ้โห
อ่าเลยเลย
เฮ้ยการมันมัน trick shot ได้นะคือมึงโดนสีชมพูใช่ไหมไปเด้งสีม่วงลงลงห่วง
กูไม่
เนี่ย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  trick shot เอา
ไอ้ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจ ไอ้ยกูไม่เข้าใจ
Trick shot
เอ้า trick shot เอ้า
เอ้าเดี๋ยว trick shot อะไร
ไม่เข้าใจอ่ะทำไมวะ เฮ้ยกูไม่เข้าใจอ้าว อ้าวเห็นลงเลย
เฮ้ย
trick shot เหี้ยมั่ว
Off of what you think
เฮ้ยกูไม่เข้าใจ
I do about anything I would even
มันกูกดกระโดด
When I see the way you look
ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจเว้ยไอ้ปวดคุยเลยเนี่ย
anything
กูไม่เล่นละ
ยิงกูไม่เจอเฮีย
เอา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 
อ่ะ
กูเป็นโจ๊กเกอร์
โคตร Skibidi
มึงทำให้แย่กูเบียวแล้วเนี่ย
กูจะ crash out ไอ้เหี้ย เฮียเกมเปลี่ยนคน
มึงอะเปลี่ยน
เออ
ชิปอ๋อ
โอ๊สเราก็กุลนะ
โอ้โห
I understand it now.
โอ้โห
เออ
โอ้โหเว้ย
เอาพูดให้จบดิมึงอยากแค่โอโซโกกุนะอีกอัน
ไม่กูมีขี้เกียจเฉย
อ๋อถ้ามึงมีขี้เกียจ
นี่มึงไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ
โกกุนะ
มึงไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอให้กูพูดเลยอ่ะ
ใช่
แล้วหลังมานี่มี digital footprint กูพูดเลยนะ รีบแพ้ดิพวกมึงอ่ะ
เอ้า
อยู่นานก็ผิดอีกไอ้เหี้ย
จริง รีบแพ้จะไม่ทำอย่างอื่นต่อ
โอโอเคเบล
เดี๋ยวเราไลฟ์อยู่ใช่ปะกูเพิ่งไปเช็คไลฟ์มาเว้ยคือพวกเราพูดคำหยาบกันเยอะมากเลยเราต้องลดลดลงมาละ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามัน
ไม่
มันเยอะเกินอะ
คือกูติ๊กไว้ว่าเด็กดูไม่ได้อยู่แล้ว คือ
อ๋อเหรอไม่แต่กูก็รู้สึกว่ามันเยอะเกินอยู่ดี
แต่มึง nicer เยอะเกินมึงอะ
ไม่เออมันก็ใช่แต่ก็ไม่ที่กูตัดคลิปไง คือรู้สึกว่าพวกเราพูดคำหยาบกันเยอะเกินจะเป็นอะแบบ เอะอะแม่งด่าแล้วอะ
เอ้า
ก็เลยลดลงก็ดี
ไม่งั้นช่อง
ก็พวกกูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเลย
ก็พวกกูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วช่องพวกกูไม่เดือดอะ
ก็ใช่ก็
เฮียชิบหายแล้ว
What the fuck
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยพอพูดคำหยาบติดเป็นนิสัยปุ๊บแม่งกลายเป็นคนแย่เลยอะ
Golden มา
เฟืองช่วยกูด้วยเฟืองอยู่ไหน
Iron Hole นะฮะ มันคืออะไร Iron Home มันคือ หีเงินเหรอ
ก็มึงเพิ่งพูดไปอยู่ไม่ใช่เหรอว่าอย่าพูดคำหยาบเยอะไอ้เหี้ย
โทษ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 
ไอ้สัตว์
ลืมตัวลืมตัว
มึงเนี่ยพูดเองเลยไอ้เหี้ย